โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Digging Simulator มาครับน่าจะใช่ไหมเออ Digging นะมั้ง เป็นการคล้ายๆกับการขุดแร่นะ แต่ว่าแตกต่างนิดนึงนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าเหมือน Mining นั่นแหละ โอ้โห ช้อนนะครับ อันนี้คืออาวุธใหม่นะครับ อ่ะ คือเครื่องมือที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ยี่สิบสอง ก็คือเนี่ยคือพลังนั้นในการขุดของเราก็คือสองร้อยสี่สิบสอง เออคือมันจะขุดไวนั่นแหละ เกมนี้มันต่างจากไอ้ mining ตรงที่ว่ามันมี auto ขุดที่แบบเวอร์มากครับ คือมันไวมาก มันขุดไวมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือต่อให้เราไม่ขุดใช่ไหม เรามาเดินเก็บข้างบนก็ได้นะ มันจะบวกกัน เนี่ยมันจะบวกพวกแร่ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าแร่ไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ แต่พวกเพชรเนี่ยเออเอาไว้ซื้อของ ส่วนรูปแร่เนี่ยไอ้ไม่ใช่รูปแร่ดิ รูปที่ขุด pickaxe เนี่ยมันเป็นที่แบบพลังของเรานะเออโอเคเรามาขุดดีกว่า ถ้าเรามาตรงสีเหลืองเนี่ยเนี่ยมันขุดเองเห็นไหมครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยแม่งขุด ยิ่งลึกก็คือยิ่งขุดยากนะ เพราะว่าพลังเราอะน้อย มันจะมีความลึกบอกนะข้างล่างอ่ะ เนี่ยเห็นปะว่าอยู่ตรงไหนแหละ น่าจะขุดได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันยากนะครับ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ เพราะว่าขุดต่อไปก็คือน่าจะยากแล้ว มันก็เลยเด้งขึ้นมา ส่วนพลังเราไม่เพิ่มว่ะ แสดงว่าเราต้องมาเก็บแร่ข้างบน เออถึงจะได้พลังนะครับ ในแร่พวกเนี้ย ใช่ มันคือแร่ที่แบบทำให้เราได้พลังนะครับ ส่วนเพชรเนี่ยพอเราได้แล้วใช่ไหม เราก็มาสุ่มอาวุธใหม่นะครับ ตอนเนี้ยยี่สิบห้าไป เป็นถัง โอ้โห แม่งโคตรจ้า Epic Bucket ถัง อุ้ย มันใส่ได้หลายอันเว้ย ไม่ได้ใส่ได้อันเดียวเนี่ย ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมาก ส่วนไอเพชรนี่ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร โอเค พลังห้าร้อยเจ็ดสิบน่าจะพอแล้ว น่าจะไกลกว่าเดิมนะ ไป มันทำได้แค่นี้จริงนะ มันไม่ได้มาแบบยากกว่านี้ละก็ไกลกว่าเดิมหน่อยหนึ่งมั้ง โอเคจบ คือเอาง่ายๆเราต้องไปลงเอาเพชรนะครับเออประมาณนั้นเลย เดี๋ยวผมจะเอาสามร้อยเลยนะจะได้ไว เฮ้ยแต่มันอาจอาจจะใส่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวลองดูดิอีกสักอันเออขออีกสักอัน เพื่อมันจะแบบ ใส่เพิ่มขึ้นมาได้อีกไม่รู้ว่าใส่ได้กี่อันนะเกม ดูดิใส่ได้ปะ ตอนนี้ใส่ได้สี่อันนะครับเดี๋ยวลองดูสักอันดิ โอเคเหมือนจะใส่ได้สามอันแล้ววะ หนึ่งสองสาม สี่ มันทั้งหมดสี่อันนะครับแต่ว่ามันหมุนที่ตัวเราอ๋อใส่ที่ตัวหนึ่งแล้วก็หมุนรอบตัวสามเออไปลองดู อุ้ยตัวไวมากอะ ก็คือเนี่ยคือชั้นแรกนะครับเราก็จะมีชั้นที่สองด้วยเห็นไหมตั้งแต่สีฟ้าไปจนถึงสีม่วง แล้วก็สีม่วงอ่อนไปถึงสีแดงนะครับ สามรอบ ไปขึ้นดีกว่า เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ได้สามร้อยนะแล้วก็เอาไปสุ่มใหม่ มันมีออโต้นะครับ เนี่ยกดออโต้เลยแล้วก็ปล่อย โอเคอันนี้เขาสู้กันเราลองไปสู้ดิ จะแบงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอดูไหม ได้ปะ อ๋อคือถ้าเราขุดครบหนึ่งร้อยเราจะได้เงินเออไม่ใช่ดิเราจะได้เพชรนะครับ พอครบร้อยเราจะได้เพชร ซึ่งพอมันเริ่มขุดยากเนี่ยพอครบร้อยปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับ เนี่ยเนี่ยขุดยากไหมเราก็จะเด้ง อันนี้ยาก พอไม่ต้องหวังขุดลงไปต่อนะเพราะว่ามันขุดยากเสียเวลา โอเคครบแล้วต่อไปมาซุ่มดู น่าจะมีโลกสองนะครับอันนี้ ตอนเนี้ยมันคูณอยู่ หนึ่งจุดห้า นะไม่รู้คูณอะไรนะ เป็นไงโอเคใส่ให้อัตโนมัตินะครับถือว่าดี ไปลุยกันต่อ มี rebirth นะครับ โอ้ใช้เพชรหนึ่งโอ้ร้อยร้อย M เลยเหรอวะ แล้วก็ปลดล็อกโลกมั้งก็คือต้องไปสุดโลกมั้งครับถึงจะเปิดแบบ rebirth ได้อีกหนึ่ง น่าจะใช่นะ ขึ้นใหม่นะ เฮ้ยของดีป่ะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่ของดี เราสุ่มเอาของใหม่นะ อ่ะมาสุ่มใหม่ มันใส่ได้สี่อย่างถูกปะล่ะเออเรามาสุ่มให้ครบสี่ โอเคพันห้าแล้วโอ้ยากเหมือนกันเนี่ย ไม่ยากหรอกครับมันเสียเวลา นั่นคือได้ของกากด้วยไง เดี๋ยวได้สามสักสามพันนะครับเดี๋ยวเรา ไปซื้อของ ไม่หรือจะเก็บไปห้าพันเลยวะใช่ไหมมันไวมากเลยนะเมื่อกี้ นี่เก็บไปอีกสองพันนะครับเราจะได้กล่องนู้นเลย เก็บไปสักสองพัน ชมกล่องห้าพันนะครับ ตันสดกล่องห้าหมื่นนะ เคียวมรณะถ้าได้เคียวดีมาเลยนะคือแบบสุดยอดมากนะแต่ก็ common อะ อุ้ย uncommon ของดีป่าวะ อุ้ยมันจะของดีป่ะโอเคคือดีกว่า common ครับ <laughs> ดีขึ้นมาหน่อย โอเคไปหมื่นห้าครับ ถือว่าไวมาก อุ้ยอันนี้คือน่าจะลำดับที่สองมั้ง ไป น่าจะรอที่สามได้เลยมั้งเนี่ยเพราะว่าใช่นะรอดสามได้ ความไวขนาดนี้แล้วน่าจะรอรอที่สาม โอเคสวย แต่ก็น่าจะได้แค่นี้แหละ อุ้ย อุ้ย เราได้กุญแจเฉย เดวิล ของดีปะอุ้ย legendary ไม่รู้ของดีหรือเปล่านะ โอ้โห ของกลางสุด อ๋อ ไม่ใช่ มันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดเลย เริ่มจะเปิดได้ไงวะ มีปะ ไม่มีละ ของดีปะวะ โอ้โห หนึ่งแสน นี่ถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกนี่ผม เอาคือแบบไวมากเลยนะ เอาจริง น่าจะทะลวงโลกเลยดิ ใช่ไหม คูณห้า โอเค ออก สองพันห้าได้นะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ ขอ เฮ้ย เดี๋ยว สองหมื่นห้าไม่เหรอ เพิ่มได้เหรอ อ่ะ ห้าหมื่นแล้ว ดูดิ ได้ปะ กระเป๋าเต็มปะวะ อ๋อ โอเค กระเป๋าเต็มผมตกใจ อ่า เออ นึกว่าแบบต้องเติมเว้ย กระเป๋าเต็มนี่หว่า โอเค ของดีปะ มันก็คอมมอนอะ โอ้ยดี สีขาว อุ้ย legendary ของ rare ที่สุดแล้วมั้งในกล่อง นี่ของ rare ที่สุดในกล่องนะครับ legendary โอ้ สามแสนดีไวที่เราสุ่มได้ ของฟรีนะ เกือบทะลุนะครับ อุ้ยปีกสวยของดี ถ้าสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือของดีเลยดิ เพราะว่าเมื่ออันนี้จะกากกากนะครับ ค่อยคอมมอน อ๋อให้เข้านี้ปึ๊บไปโลกต่อไปใช่ไหม อ่าอันนี้คือโลกที่สองใช่ปะ โอเคโลกที่สองนะครับ แต่เราฟาร์มแล้วไง เดี๋ยวดูตรงนู้นกัน ระดับโปรเท่าไหร่ ตอนนี้กลายเป็นอาวุธแล้วนะครับ จากที่แม่งแบบเป็นที่ขุดธรรมดานะ กลายเป็นอาวุธละ ของฟรีปะเนี่ย ได้ปะ แสนห้าสามแสนโอเคลองอันนี้ ด่านนี้มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ uncommon นะก็คือ ไม่ไม่ไม่ถือว่าดี กูจะได้เยอะมาก โอเคพอตัวใหม่ครับ ก็สูบสามแสนเลย ง่ายกว่า จิ๊กซอว์ อันนี้เลยหกแสน ตัวหกแสนดีกว่า แป๊บเดียวเพราะว่าลงเมื่อกี้ลงสองรอบมันได้สามแสนละ อันนี้อะไร เก้าแสน โอเคอันนี้มาเล่นก่อนครับ จากนั้นเราจะเอาอันเก้าแสนเลย เพราะลงลงรอบหนึ่งก็คือได้ประมาณสองแสน โอเคอุ้ยเดี๋ยวมันจะถึงหนึ่งล้านห้าแล้วนี่ กองนี้ล้านห้าจำได้ โอเคพอ เพราะว่าจะไวขึ้นนะครับ ใช่ไหม หกล้านแปดโอเคไม่เป็นไรอีกแป๊บเดียว ปุ๊บ ถือว่าดีครับ น่าจะระดับสามมั้ง โอเคคือเครื่องผมแม่งหลุดไปนะครับ พอไปเข้าห้องน้ำมา แล้วแม่งก็เครื่อง restart นะครับแต่ว่าเกมแม่งยังขุดอยู่เลยนะเว้ย เปิด auto ไว้แม่งขุด ทั้งที่เครื่องรีแล้วนะยังขุดอยู่เลย ก็เลยได้มา สิบแปด เอ็ม เออแปลก ถ้าเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้กล่องไหนอันนี้ แปด เอ็ม ใช่ไหมอันนี้น่า สิบห้า เอ็ม โอเคได้กล่องนี้นะเปิด ดูกับ ถือว่าดีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็ ไปดูกันครับ ซึ่งหลังจากที่หลุดไปนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือไอ้กิฟเนี่ยมันรีใช่ไหมแต่ว่าของมันดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นโลกสองเนาะ ถือว่าดี น่าจะไปโลกสามมั้งถ้าจำไม่ผิดไปหลุมสามนะครับอ่าแต่ว่าไปตันไม่ได้ โอเคขึ้นนะครับเราก็ไปสุ่มต่อ แปด เอ็ม พอ เอาเยอะไปก็ เสียเวลาเปล่าๆนะครับต้องค่อยๆขึ้น โอเค สิบห้า เอ็ม ละ ใช้เวลาพอสมควร ไป คือถ้าได้มาคือจบแล้วนะ น่าจะไป โลกต่อไปได้ โอเคเรียบร้อย ปลดล็อกเราต่อไปนะครับ ชึบ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องรีรีเข้าใหม่นะครับแล้วเราจะได้ของดี เออ คือของจะดีมากแต่ว่าก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าเราน่าจะไม่ไม่เล่นต่อแหละ ได้ปะ เดี๋ยวก่อน เราไม่มี คีย์ไม่รู้หาไง โหขุดยาวมาก เฮ้ยนี่ชั้นแรกเองนะเนี่ยคือยังไม่ลงไปเลยเนี่ย โอเคขุดยากคงไม่ไหวเราต้องซื้ออันสุดท้ายมาก่อนนะถึงจะได้ โอเคก็สำหรับเกม Digging ก็น่าจะประมาณนี้นะเออไม่น่ามีอะไรมากแล้วคือขุดเรื่อยๆนะแล้วก็ พอคุณไปด่านแบบไกลๆแล้วอะก็มากด Rebirth เออเกิดใหม่เพื่อให้ได้แบบโหดขึ้น ก็เกม Roblox มันก็จะเป็นแนวนี้ครับ เกิดใหม่เรื่อยๆ Rebirth คือมีให้ทำแค่นี้แหละเออเต็มที่อ่ะ โอเคก็สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า